พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะเกี่ยวกับการอัปเกรด skin นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะยังไม่ได้กดติดตามกันยังไม่ได้กดไลค์กันนะครับก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับตอนแรกที่เราจะไปดูก่อนเลยนะครับว่ามีกิจกรรมแฝงหรือเปล่านะครับผมนะที่เราจะสามารถรับลูกแก้วเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะที่ผมดูอยู่ตอนนี้นะครับผมนะคือไม่มีกิจกรรมแฝงเข้ามาเลยนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตลูกแก้วนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่6โมงหรอกแต่ว่ากิจกรรมนะครับก็ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับมันยังไม่เข้านั่นเองมันต้องเข้าจากการที่เราอยู่ข้างหน้านี่นะครับที่สำคัญคือเดี๋ยวผมต้องทำการซื้อลูกแก้วก่อนนะครับผมนะเพื่อทำการสุ่มให้ดูนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวซื้อไปเลยผมตุนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปครับผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้มากี่ลูกแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดทีเดียวเลยกันนะครับเอาปีกตอนนี้ผมมีกี่ลูกแล้ววะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้มีทั้งหมด35 ลูกนะครับผมโอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมได้ทำการซื้อลูกแก้วมาแล้วนะครับผมนะจำนวน 100 ลูกนี่เองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปคูปองทีเดียวนะครับผมว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปองนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมนะก็อย่างที่รู้กันเนาะมันก็จะมีกล่องสุ่มด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่สุ่มนะครับผมนะเพราะผมมองว่าจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะคุ้มและเกลือนั่นเองนะครับผมนะคือแบบมัน 50-50 นั่นเองนะครับผมนะก็เลือกที่จะซื้อไปดีกว่าเนาะก็คือ2ลูกละ2คูปองนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตากิจกรรมเป็นยังไงนั่นเองโอเคนะครับใครที่อยากเข้ากิจกรรมนะครับต้องเข้าจากตรงนี้เท่านั้นนะครับผมนี่มันก็จะมีหน้าต่างของกิจกรรมอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมนี่กิจกรรมก็เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะครับผมนะโอเคถ้าเกิดสมมติว่าได้ยินเสียงฝนหรืออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับว่าตอนนี้ที่บ้านคือฝนตกหนักมากๆนะครับผมโอเคก็ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตู้ ประตูนะครับวิเศษอัพ skin นั่นเองนะครับผมอัปเกรด skin อันนี้คือกติกาเนี่ยนะครับและวิธีการเล่นน้องก็จะมี skin เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะเราสามารถที่จะ refresh ได้เลยนะครับผู้เล่นนะครับจะได้รับดิวทั้งหมด 5 อันนะครับถ้าผู้เล่นไม่ถูกใจสักอันนะครับสามารถ refresh เพื่อสุ่มหา skin ที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคตอนที่2นะครับหลังจากเลือกดิวที่ต้องการแล้วนะครับผู้เล่นจะเห็นของที่ต้องการในการอัปเกรด skin สามารถคลิกที่ข้อความสีเพื่ออัปเกรด skin เอาง่ายๆประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เองโอเคนี่ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็กติกานะครับจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือ skin ที่ผู้เล่นนำไปอัปเกรดนะครับจะถูกแลกเป็น skin ใหม่นะครับส่วน skin เดิมนะครับจะหายไปนั่นเองนะครับอันนี้คือเพื่อนๆฟังดีๆนะครับสมมุติว่าเรามี skin เทลนัส Heroic นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าผมจะอัปเกรดไประดับ Legend หรือว่า Ultimate นั่นเองนะครับ skin เทลนัสระดับ Heroic ของผมก็จะหายไปนะครับและกลายเป็น skin ของ Legend หรือว่า Ultimate ที่ผมได้ทำการอัปเกรดไปนั่นเองนะครับก็คือเอาเก่าแลกใหม่อะประมาณนั้นละกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับนี่คือหน้าตาของกิจกรรมนะครับสรุปแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมนะ GM นะครับไม่ได้แจกฟรีนะครับผมและที่สำคัญคือต้องเสียคูปองเพิ่มอีกด้วยนะครับก็ที่เราสามารถแลกได้ก็คือตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมอย่างเช่นลิงนะครับถ้าเกิดผมไม่มี skin ระดับ Limited ก็จะไม่สามารถอัปเกรดเป็น skin ระดับ Ultimate ได้เลยนะครับก็คือจะต้องมี skin ระดับเขาเรียกไงlimited ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมคือผมไม่มีวัตถุดิบนะครับผมนะก็คือไม่มีวูคองของ limited นั่นเองนะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับที่ผมมีตรงนี้หรอเดี๋ยวขอดูก่อนละกันนะครับผมนะที่ผมมีละกันก็จะมีลิเลียน่านะครับผมนี่มี skin ตัวนี้นะครับผมสามารถอัปเกรดได้นะครับก็คือนะครับผมอาจจะใช้ลูกแก้วนะครับถึง103 ลูกนะครับและคูปองอีก484 คูปองนะครับเหมือนซื้อแบบจริงๆมันก็แค่ใกล้เคียงกับ skin ใหม่อยู่นะคูปองที่ผมเสียไปเมื่อกี้ผมมีประมาณ700กว่าตอนนี้เหลือ600กว่าก็อ๋อประมาณ500กว่าคูปองนะก็จะถือว่าถูกอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นลีน่าไงก็ขออนุญาต refresh ไปก่อนแล้วกันนะครับจะ refresh นะครับผมนะสูงสุดเนาะก็คือ10ครั้งนั่นเองนะครับไปครับผมไปดูซิมันจะ9คูปองตลอดหรือเปล่านะครับโอเคนี่เป็นครั้งที่2นะครับก็ยัง9คูปองอยู่นะทุกคนนี่เฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่าผมไม่มีเนี่ยไม่มีเขาเรียกไงไม่มีไอรี skin เนี่ยอันนี้คือคุ้มนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีอยู่ดีนะครับผมนะมีสกัดด้วยเห็นไหมคือมีคนถามมานะครับว่ามีสกัดไหมก็สามารถอุ้ยอันนี้คือคุ้มนะครับผมนี่ฟลอเรนติโน่นะครับก็ใช้ได้นะครับไปกันต่อแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้มีอะไรวะมีทอนเนาะทอน skin นี้ผมมีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหา skin ที่มันแบบไม่มีนะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็ตั้งแต่ที่ผมแบบว่า refresh มานะครับผมนะ limit ในการอัปเกรดอ๋ออันนี้คือ limit ในการอัปเกรดนะก็คือสามารถทำได้ทั้งหมด10 skin นะทุกคนไม่ใช่ refresh นะครับสามารถ refresh ได้เรื่อยๆนะครับแต่ที่ผมดูจากตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีแค่ skin ทั้ง5เซตนี้นะครับแล้วก็พอเปลี่ยนไปมันจะเป็นพวกซีเนียลแล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับเห็นไหมมันก็จะวนเวียนอยู่นะครับพอกลับไปนะครับดูนะเดี๋ยวลีลีน่าจะกลับมานะครับเห็นปะอ๋อไม่มาว่ะต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวลีลีน่ามาแน่นอนนะครับ ยังไม่มาอีกโอ้แต่ว่ามันเป็นเซตเดิมนะทุกคนเนี่ยเห็นปะเนี่ยลิเลน่ามาแล้วนะครับผมนะก็คือมันอาจจะสุ่มนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบแต่ละรหัสอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเพื่อนๆมี skin อะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าที่ผมดูตรงเนี้ยมันก็จะมีพวกแอททิตเรียวมาโอเมนคือรหัสผมไม่มีนั่นเองนะครับผมก็จะไม่สุ่มไม่แบบไม่ refresh ต่อแล้วเพราะว่าจะแลกโชว์ท่านผู้ชมไม่ได้ไงโอเคมาอันนี้ละกันนะครับผมโอ้โหไม่พอด้วยโอ้โหผมหมุนเล่นจนไม่พอแล้วว่ะทุกคนดูดีผมแลกลีเนน่า Ultimate ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาดลูกแก้วและคูปองนะครับผมนะก็ต้องทำการไปเติมเพิ่มโอเค ทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับผมนะคือแบบหมุนเล่นแบบเพื่อหาแบบเพื่อ test ให้ท่านผู้ชมดูจนคูปองไม่พอแล้วนะครับโอเคผมจะซื้อของลิเลน่าไปเลยนะครับไม่ใช่ซื้อดิเขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับผมโอเคมาก็จาก Legend ที่ผมมีนะครับผมนะใช้6คูปองเนาะก็คือผมไม่มีขาดอยู่อีก3ลูกแก้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็จะอัปเกรดเป็น skin ระดับ Ultimate นะครับก็กดไปแล้วผมอัปเกรดนะครับกับคูปองที่เราต้องเสียอีก 484 คูปองนะครับกับอีก 103 ลูกนะครับผมนะโอเคแต่มานี้นั่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวกดอัปเกรดไปเลยกันนะครับมันจะเป็นยังไงดูซิได้ไหมโอเคผมนี่ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับ skin ใหม่นะครับผมนะก็คือเป็น Mirage ของลิเลน่านั่นเองนะครับเห็นไหมคูปองลูกแก้วก็หายไปแล้วนะครับสาบสูญไปแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับของรางวัลนะครับผมนะก็จะถูกส่งเข้ามาในนี้แน่นอนนะครับผมนี่ก็จะเป็นลิเลน่า Mirage นะครับผมนี่เห็น
Neither goddess nor ghost.
ปะก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันนั่นเองนะ
Guess,
ครับผมนะก็โอเค
what am I?
ตรงนี้บอกเลยว่ากิจกรรม <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะโดนแกงอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับผมนี่แต่ว่า skin ก็สวยนะทุกคนสำหรับ skin เลน่าตัวนี้นะครับก็ได้กรอบมาด้วยนะครับผมโอเค ก็ขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะก็คือต้องใช้ทั้งคูปองและลูกแก้วนั่นเองนะครับแต่ว่าลูกแก้วตรงเนี้ยทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่า6โมงแล้วอาจจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้หรือว่าถัดๆไปอาจจะมีกิจกรรมแบบรับลูกแก้วฟรีหรืออะไรต่างๆ ก็ได้นะครับผมเพราะตอนเนี้ยมันยัง5โมงครึ่งอยู่ที่ผมอัดอยู่เนาะก็คือกิจกรรมมันยังเข้ามาไม่เต็มที่นั่นเองนะครับผมก็ขอถามเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมนะก็ในหน้ากระดาน skin นั้นนะทุกคนเพื่อนๆมี skin ที่ตรงกับผมบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบมันเหมือนกันหมด 100% เลยหรือว่ามี skin ที่ไม่เหมือนก็คอมเมนต์กันได้นะครับจะได้รู้กันเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ